มึงให้ไม้ซ้ำเลย
ยืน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 
อยู่พี่ยืนอยู่
เอ้ยดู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 หลังให้พี่หน่อยพี่กดให้
เขาจะเล่นเนินเนาะ พี่ทิพย์พี่ทิพย์มาซ้อมพี่ทิพย์มาซ้อม
เดี๋ยวพี่สับพี่พี่พี่สับแล้วพี่สับแล้วพี่สับแล้ว
เนี่ยพี่พี่ปูยิงกดนะ
ต้องปิดต้องปิดให้หมดนะเดี๋ยวเขาชุบ
เบรกดิเบรกดิเบรก เบรกเบรกไว้เบรกไว้เลยเบรกไว้เลย
มีวิปริตนะวิปริต
โอเคมาสวัสดีครับใช่
มีวิปริต
ลูกแดงอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่กูเจอแล้ว
เยอะปะ
เมื่อกี้เห็นสามคันอะสี่คันอะ
เออเออ
กูจอดอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งกูจอดฝั่งไอ้นี่นะวัดวัดโซน
เฮ้ยกูไม่ได้เอายาวิ่งมาแล้วน่ะ มึงเก็บตู้ยัง
กูกูก็ไม่ได้เอามาไป กูไปฉี่แบบกูนั่งบนรถไม่ลงรถมันไม่ตีกูใช่ปะเนี่ย
ใช่ไม่ลงรถเท่ากับยังไม่ยังไม่ได้เริ่ม มึงจอดฝั่งไหนอ่ะ พี่เชอยู่ไหนนะพี่ พี่เช
นั่นแหละครับ ซาเวียด้วย
เนี่ยพี่ไปชวนพี่เซราเขามา เขาเหงาอยู่เมื่อกี้
ไอ้ลงรถมาใส่ได้เลยนะเว้ย
ลงรถแล้วใช่ปะ ลงรถเท่ากับเล่นแล้ว
ได้ได้
ลงรถเขายิงได้เลยนะ เฮ้ยเรามีใครมาอีกปะ
มีมีมีเดี๋ยวพวกไอ้นี่มา
แล้วทำไม
ตัวเรียน
ไม่ทำไมรีบลงรถจังวะ
ไม่รู้
ลงรถเท่ากับได้แล้วแค่ขึ้นรถไปดิ
ไม่ไม่ลงเราห้ามขึ้นลงเราห้ามขึ้นลงเราห้ามขึ้น ข้างไหนก็อยู่ตรงนี้
อ๋อนอกวงนี่หว่าตรงนี้
กดกดจีแดงให้เพื่อนเนี่ย ตอบด้วย
ยังไงวะเนี่ยซาเวียเหรอ
ซาเวียครับพี่
โตน ไอ้โตนหายเมื่อนี่
ไอพี่พี่ไอ BTwo แม่งเบิกผมปิกให้พี่เซราขับกลับพี่เซรา
ก็ผมมี
พี่โคตรหา
ผมมีแค่นี้
มีไอ้ธงไอ้ท็อปมาอีกปะ
แล้วเอาบาวเลอร์ให้ไม่เอาด้วยนะใช่ป่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ท็อปมาด้วยปะ
มันมาเดี๋ยวมันมา
พี่เอาบาวเลอร์ให้ไม่เอาด้วย
พี่คุณอยู่บ้าน เอ็ม เอ็ม
อ่ะแล้วใครเอารถมา
พ่อฟูพ่อฟู
อ๋อ เฮียเดี๋ยวกูเล่นมา
โอ้
เราอยู่โคตรไกลเลยเวลามันมาอย่าง
เขาออกขวา
ไปไปอ้อม
ครับสวัสดีครับ
ดีลุยเลย
สวัสดีครับพี่แล้วสวัสดีครับ
ไป ใส่ใส่กรอบใส่กรอบ
ใช่ปะ
เขาลงขวาไปเขาลงขวาไปเขาลงขวาไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยขวาเนิน
นู่นข้างหน้า
เลย
airdrop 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 airdrop
ล้ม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 
ปั๊มให้เดี๋ยวปั๊มให้
ปืนเล่นปืนไปเลยให้น้องให้คนอื่นเลย
เฮ้ยปืนสองยิงไม่ถึงเหรอวะ
พี่เนินขวานะ
วิปริตด้วยนะ ปิดทีละแก๊งปิดทีละแก๊งปิดทีละแก๊ง
ผมว่าไปปิดปิด เขาเขาเขาหนี มันเนินอ่ะ
ได้ได้
มึงโฟกัสฝั่งนั้นไปนะ
เออตายแล้ว
ยิงฝั่งนู้นช่วย
ล้มตัวหนึ่งปืนอ่ะ ปืนล้มสอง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 
ไม่ถอยไม่ได้วะ
ยิงละยิงละยิงละสามคนหนึ่งดิ
ซ้ำซ้ำซ้ำซ้
เบรกให้น้อง เบรกให้อีก เบรกปืนให้อีก
ไอ้เงี้ยหน่อยก้า
เฮ้ยได้ขึ้นมาท้องสูบได้ขึ้นมา ปืนล้มปืนล้ม
ท้องสุกซาเวีย มาดิไอ้แก่ แล้วทำไมมึงเป็นอะไร ไอ้ซู
กูตกเขานะ วิปริตจะเข้าหลังนะเว้ย
เขา โอ้ยเฮียบุญหยิด โอ้ยไหลยาวด้วยเอา
อุ้ยเฮีย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยโดนสามอยู่น้อง
เอ้ยกูโดนซ้ำ
โอ้ยไหล ตาย
วิปริตยิงหลังนะสามสามตัวนี้พี่หน่อย
เฮ้ยใครเห็นกูไหม
เฮ้ยมึงโซนไว้มึงโซนไว้มึงเรียกเพื่อนกันมาด้วยเรียกเพื่อนมาด้วยกัน
ดูเพื่อนข้างบนด้วย
เบรกดิเฮ้ย ตายตายตาย
เบรกเบรกไม้เพื่อนหน่อย
มีตัวมีตัวมีตัวนี่เบรกเบรก
ไม่เห็นว่าเพื่อนเราอยู่ไหน
พี่ปั๊มยานะพี่ทิพ
ไอบีทูระวัง
โอเวอร์โอเวอร์วิปริตอยู่ขวานะ
ต่อมันซ้ำยาก
มึงให้ไม้ซ้ำเลย
ยืนยืน
เฮ้ยดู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 หลังให้พี่หน่อยพี่กดให้
เขาจะเล่นเนินเนาะ พี่ทิพ
เดี๋ยวพี่สับพี่พี่พี่สับแล้วพี่สับแล้วพี่สับแล้ว
เนี่ยพี่พี่บูยิงกดนะ
ต้องปิดต้องปิดให้หมดนะเดี๋ยวเขาชุบ
เบรกเบรกเบรก เบรกเบรกไว้เบรกไว้เลยเบรกไว้เลย
ยิงไว้ยิงไว้
เขาชุบละเขาหน้าชุบละชัด
เด้งศพ
เอ้ยข้างบนอย่าเหลือเกินข้างบนอะหมดหมดยังข้างบน
หมดแล้วนะ
ข้างบนมีเอาตา
เกิดเกิดเกิด กูมีจากไหนวะ
โอ้โอ้โอ้
อ้าวนี่
เพื่อนอยู่นู่น
ซ้ายซ้ายโอเวอร์ชนกับ
วิปริตอ่ะ
วิปริตอยู่ ไม่ต้องยิงแล้วบูไม่ต้องยิงแล้วให้เพื่อนเล่นเลยบู
เดี๋ยวซ้ำเองเดี๋ยวซ้ำเองเดี๋ยวซ้ำเองซ้ำเอง
เอาบอกเพื่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน เล่นเลยเล่นเลย
ดึงไว้ดึงไว้เว้นเว้นอย่าลึกเว้นเว้นเว้นอย่าลึกน้องลักกี้อย่าลึก
รอเพื่อนก่อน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 
เบรกมาให้แล้วเบรกมาให้แล้วเบรกมาให้แล้วเนี่ยตัวขวาหล่นลงไปข้างล่าง
รอรอเล่นกับเพื่อน เฮ้ยใครใครเป็นตัวหลองตรงนู้นนั่นน่ะ
ล้มแล้วปืนล้มตัวหนึ่งแล้วปืนล้มตัวหนึ่งแล้ว
เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน
ปืนล้มเยอะปืนล้มเยอะเหลือตัวเดียวปืนเหลือตัวเดียวเอ้ยมีขวาล่างหลุดลงไปนะมีขวาล่างหลุดลงไปนะคนหนึงอ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อยู่นะอยู่นะ
เบรกไม้ก่อนพี่เบรกไม้ก่อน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 
ได้นะครับ
เบรกไม้เพื่อนโดนทุบ
ยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อย
สวยสวย
ตายตายตาย
เดี๋ยวชมให้เดี๋ยวชมให้ ชุบเลย
บดบดระวังบดมีดบด
ตายตาย
สวยครับ เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ชุบชุบนะชุบนะ
ได้ยินข้างล่าง
ไม่เลยน้องไม่มีใครมา
ข้างล่าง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้ พี่ไม่มีเอทีตัวนึง
มีมีมี
ปล่อยมาทันอยู่บ่อาย
อ้วนบอกเซร่าว่าไม่เล่นนะ โทรชวนเซร่านี่ไงเซร่ามาแล้วเซร่ามา
ถ้าสมมติโดนยิงกัน
แคนแคนแคน ThongSuk ได้ใครมาเป็นที่ปรึกษาได้เซร่ากับมาร์กี้ครับ เซร่ากับมาร์กี้
อันนี้อันนี้ให้ชุบเลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
พี่ว่าว่าไงพี่ ช็อตนี้พี่เช
อะไรวะไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อันนี้ให้ชุบเลยปะครับ ไอ้ท็อป
ปกติ
มีมีใครวิ่งไปดูซาเวียตรงนู้นยัง
เขาไปชุบแล้วครับไปชุบแล้ว
เอ้า
ไอ้นี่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 
ใครยิงอ่ะ cancel นะเนี่ย มีคนยิงนะ cancel นะช็อตเมื่อกี้ ใครยิงอ่ะเมื่อกี้อ๋อซาเวียเหรอ เดี๋ยวพี่กดให้พี่กดให้ใช่ใช่ใช่ผมโดนแคนเมื่อกี้ ซ้ำเลยน้องซ้ำเลย
ให้พี่ให้พี่เขาสับก็ได้
แล้วแล้วตายแล้ว
หลอดแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอ่ะเมื่อกี้ ใช่ใช่ผมนึกว่าพี่ยิงแกล้งผมเมื่อกี้
ไม่ยิงไม่ได้ยิง
วิ่งตั้งหน้าตั้งตามาเลยแกล้งเฮียเลย
โอเคเลยอ่ะมาฝีมือดีพี่เซ ว่าขยันไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่นอนจริงไม่หลับไม่นอนจริงแกบอกมาอยู่สามสามสิบกว่าชั่วโมงแล้วอ่ะ ไม่หลับไม่นอนของจริง
เดือนเดียวเดือนเดียวเขาก็ต้อง
มันจะเกลือไง
ในในโชว์โชว์ที่โชว์
ได้ช็อตละวันนี้ได้ช็อตละ ได้ช็อตไปลง TikTok ละ ใช่ป่ะได้ช็อตละอย่างนี้เราได้ช็อตละ เจอกันครับเจอกันครับพี่พักผ่อนด้วยครับ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว